สวัสดีครับ ผมบ่าวสัน Luk Esan 1M% ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นน้ำในวันสงกรานต์ครับ บ่ได้สาน้ำเด้อครับผม มาเล่นน้ำครับ มาหาดำน้ำ มาหาหว่านแหครับผม มื้อนี้มี เขาเรียกว่าหยังก็เครื่องมือหากิน สั่งจากบ่าวเพชรเพิ่นครับ เพิ่นเดินทางมาเอามาส่งมอบครับ
สวัสดีครับ มาส่งมอบแหให้เพิ่นครับนี่ครับ
ครับ
เพิ่นมาออกงาน
เทสงานครับ เบิ่งครับ เบิ่งเทสผลงาน เขาเจ้าเอิ้นหยังครับ ลายหยังครับนี่
แหทางม้าลายเพิ่นว่า
แหทางม้าลายเนาะ
สั่งไว้
ทางม้าลาย ผมสั่งเอาแบบนี้ หรือว่างูก้านป่องก็ได้ครับ บักทำท่านก็ได้ครับนี่ครับ
โอ้ย อย่าว่าแต่ว่าอย่างงมเลยโถ่ไป <laughs> เอาให้เพิ่นไปจัดการเอาเด้อครับ บัดนี้มาส่งมอบเลยเด้อ เป็นพยานเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิว่าเว้าเล่นเด้อนี่ ของแท้เด้อครับนี่
แต่ลูกนี่ก็สมมุติมัน 4 โลกว่า
4 โลกว่าครับ
4 โลกว่า
บ่หนักปานใด
ลูกเบอร์ 1 แห 6 เนาะครับเนาะ แห 3
แห 3 35 37 ครับ
35 37 ได้ 6 ได้ 6 ครับ ได้ 6 ครับผม สนใจสั่งได้นะครับ บ่าวเพชรเพิ่น มันเป็นเซียนตัว หว่านอันนี้บ่ต้องย้านเนาะครับ กอผงกอไผ่นี่ย่ำได้โลด กันแหมาจากนี่เราก็ส่งเคอรี่มาให้เราฝูงให้ได้ รับประกัน
ใส่
1 เดือนว่าซั่น
แหพื้นนี้ใส่ข้าวเขียวนะครับ
<laughs> ใส่ข้าวเขียว
แขก VIP นะครับ
โอ้ย ครับผม
เฮ็ดเด้อ บ่มีทุน บ่มีทุนสานต่อเด้อพี่น้องเด้อ
เอาครับผม เดี๋ยวจังใดก็นั่นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวติดตามมัน เดี๋ยวเบิ่งกัน เดี๋ยวให้บ่าวเพชรเพิ่นเทสไหม เพิ่นเทสให้เบิ่งจักบาทนะครับเนาะ ติดตามครับ ตามครับผม ตามครับผม ตามครับ เบิ่งงูทำท่านหน่อยสิลงน้ำแล้วครับ แห 6 แห 3 3 เซน 5 ครับ ด้าย 6 ลูกเบอร์ 1 4 โลกว่า จบ แม่มนลิงคิง
ลงไปเอาเด้อบัดนี้ ของผู้ใดของมันเด้อ
ห่วย คือว่าจังซั่น
เอาโอเคครับผม ประมาณนี้แหละ
คักอยู่บ่ครับ แตกอยู่บ่ครับ
คัก สิแห้งโพด แหน้อย เคยมาแต่แหใหญ่แล้ว มาบ้านแหน้อยเลย
อ๋อ ครับผม เบิ่งพ่อเพิ่น เพิ่นกำลังนะครับ หาปลาคือกันครับ แล้วซูมไปเบิ่งครับผม มาอยู่บ่ครับวะ มาอยู่เนาะ เออ เรื่อยๆ งมใส่ต่อก็บ่มีว่าซั่น มื้อนี้เงียบเหงาครับ มาบ่คือมามื้อนั้น มามื้อนั้นนี่ โอ้ย 30 40 คนพุ้น ทั้งกระดุงทั้งหยัง ครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ลง เสียสิลงไปเอางูก้านป่องขึ้นมาซะก่อน เป็นงมเบิ่งก่อนมีปลาบ่ ถ้าหมานเดี๋ยวจังได๋ก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อเนาะ ติดตามกันครับผม
มันจะโฆษณาแน่นเนาะ
เออ โอ้ กูรำคาญแล้วมันบอก กูเดียวเว้า กูเดียวเว้า มันบอก ไอ้มันบายอะไรโต๊ะโต๊ะ
พ่อแม่ปักไว้เลยพ่อแม่
เป็นจังได๋ทางนั้นเป็นจังได๋
เอาบุญ กำลังงมปลา ได้ปลากา 5 เมตรตัวหนึ่งแหละครับ นี่ครับ หากินปลาน้ำตื้น
น้ำเลิกๆ พี่น้อง เกือบท่วมหัวเบิ่งโดน จักเราพามาหยังครับ เอาแหมาส่งแล้วเราพาเฮ็ดมาเฮ็ดอีหยังบุนี่ ไปละ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกินข้าวข้างหนองครับ นี่นะครับ ดังไฟกันแบบนี้เลยนะครับ พูนทั้งพู้นก็เอา อันนี้ครับ ข้าวแซ่บ อ่ะ มากินข้าวนำกันครับผม ครับ เขาเจ้าเอิ้นหยังครับนี่ เฮ็ดหยังกิน
แกงปลา
แกงแบบบ้านเฮานะครับ แบบบ้านๆ เลยเนาะ เอาะก็ได้แม่นบ่ครับ เอาะก็ได้ แกงก็ได้นะครับ แต่ว่าโอ้ สีสันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันครับผม ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อ เดี๋ยวค่อยติดตามกันเดี๋ยวครับ รอบบ่าย
ครับผม นี่แหละครับผม ผลงานไปมุดตาดำตาแดง มีครับปลาพี่อ้าย แต่อีไทยหน่อย พอได้ปิ้ง ยังปิ้งหนึ่งนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำนะครับเด้อ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับผม